ก็สวัสดีนักเรียนแมวทุกคนนะคะ ครูพี่ฟิฟี่เองค่ะ วันนี้ฟิฟี่จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ แพะกับแกะต่างกันอย่างไร ก็อย่างแรกเลยนะคะ แพะจะมีเคราใต้คางนะคะ ซึ่งแกะจะไม่มีนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ แล้วอีกอย่างนะคะ เข่าของแพะเนี่ยจะโค้งไปด้านหลัง ส่วนเข่าของน้องแกะเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่
ดูธรรมะธัมโมมั่งดี
เห็นไหม มันจะมนมาอย่างนี้ด้านหน้านะคะ อยากให้จำเอาไว้ ส่วนแพะจะร้องแม่ ส่วนแกะจะร้องแบะ เห็นไหมต่างกันแล้ว เพราะฉะนั้นฟันธงแล้วนะคะ ว่าฟี่เป็นแกะ โอเคปะ แค่นี้แหละค่ะนักเรียนทุกคน ไม่มีอะไรแล้วค่ะ แยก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 เลิกเรียนนะคะ กริ๊ง